ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวและตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จะพอดีเอ้าพอทุ่งตกก็แต่งองค์เยืองกายชัดเรียงรายบายกระดูกของเด็ก พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซเพก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาและเสียงเพลงยองนำ ฟังแกแล้วความหลังยังจำแกสู้ชนทำเก็บงำมาหลายเบงอ้ายโชคเดินกลับมายืนละเลหารายรักนำเพลงด้วยจังหวะเกเร พออยากย้ายละสายเอวก็ดีสายที่พอดีละขึ้นจะกี่สตางค์ คนโสดวันนี้มีไหมส่งเสียงดังๆหน่อยเว้ย โสดก็ดีสีไผ่ก็ได้ โสดแบบไม่ได้ตั้งใจดีกว่าไม่มีใครเจ็บนะจ๊ะ ไม่เป็นไรนะคะอกหักนั่นมันเรื่องเล็กแต่ถ้าอกเล็กสินะเรื่องใหญ่ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณเรานะจ๊ะด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณค่ะจ้า เมื่อกี้มันรับไม่ได้ที่รักตอนนี้รับได้แล้วรับได้ไม่อั้นเลยสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน่ารักแล้วรักไหมอ่ะ รักไหมคะ รักไหมขอเสียงดังๆดิ อันนี้จะเป็นยายแลมเวอร์ชันน้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิคที่ไม่ซ้ำใครคิดคัดสรรออกมาจากหัวสมองสองมือน้อยๆของหนูเองนะคะ มันอาจจะจังไรจังไรนิดนึงแต่ไม่เป็นไรอภัยได้ <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจับแต่มืออย่าดึงเด้อหลมเลยเนี่ยน้องแตกเลยได้นี่ <laughs> อาเดเซอร์กำลังหันมา มาสิขาตอน ใครทำท่านี้ได้ขอให้ได้สามีกลับบ้าน ผู้ชายทำท่านี้ได้ขอให้ได้เด็กกลับบ้านสักยี่สิบกระสอบนะคะ ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ขอให้สุยปีสุยแบกเด้อ บ่ได้กินเด้อใหม่บ่ได้กินเด้อมื่อนี่ โอ้ ฮะโอ้โอ้ ฮะโอ้ โอ้ โอ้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 เย่โอ้เย่โอ้ เฮ้ยสะใจได้เนาะ อย่าอาปากเด้อค่อยได้เสื้อสีร้อนซักปากเจ้า พอ นักดนตรีก็มักย่องเด้ ไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่รวยไม่เอา ไม่ใหญ่ไม่เอาไม่ยาวไม่เอา ใหญ่ก็เอายาวก็เอา ฮะโอ ละนา สานาบ่มีสาที่สี่แล้วก็มวนยัดเดียวจ้า เฮ้เฮ้เฮ้เอวดีๆเดี๋ยวจะพาไปสี่คนนะจ๊ะ เฮ้ บัดนี้ยายแหลมแกเรา ผมยาวละสีขาวเก้าจับ หมดเรี่ยวแรงเฝ้า ดังมีลูกคอยนั่งพัดมีเอาใจอ้ายเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแซวแล้วใจถ้าอยากจะดูก็ไปที่โตเกียวมิวสิค แดนเซอร์ ดีแต่ว่าเตะปากคุณแล้วเมื่อกี้ เออ ฮะ บัดนี้ยายแหลมกันเรา ผมยาวและสีขาวก็จัก หมดเรี่ยว แรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจเดาเดาเดาเป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันอะไร มาดัดแปลงกันแซวกันใจถ้าอยากจะดูก็ไปที่โตเกียวมิวสิค สนุกไหมคะสนุกไหม มวนบ่ค่ะมวนบ่ เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไปล้างก่อนเดี๋ยวเหม็นนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณร้านเจรนาเวทีด้วยนะคะวันนี้มีแต่คนหน้าตาดีๆเนาะเขาบอกว่าชลบุรีนี่หีใหญ่ใช่ไหมคะ อุ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษที่พูดไม่เรียบร้อย คนชลบุรีของใหญ่ส่งเสียงหน่อย นี่ ที่รักค่ะด้านหน้าเวทีกลับบ้านไปอย่าลืมซื้อสเต็ปซอด้วยนะคะแก้เจ็บคอนะคะ <laughs> ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะขอบคุณด้านหน้าเวทีไอ้
แม่นยังล่ะ
แล้วจะได้เงินเศร้าบาทไม่ต้องเฮ็ดขนาดนี้เลยบอก ให้เฮ็ นั่นก็นะหาได้จักยี่สิบบาท
เอาดูเอ้ย
เห็นไหมแม่ เออ
เออเออเออ ได้อีหลี
เอ้ย ขอบคุณหลายๆค่ะเออกะเทียขนาดนี้ได้ยี่สิบบาทคอยว่าลองเพลงหรอคอยจะเต้นอย่างเดียวนะ มาดูนักร้องเท่ากับผิดมาดูคอยแดนเซอร์เท่ากับถูกนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
นันเด้ได้อีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณขอบขอบขอบ โอ้ยผู้บ่าว ผู้บ่าวไม่แนมหน้าหนูเลยนะ แนมแต่หน้าข้างล่างหนูเลยนะผู้บ่าวน่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะบ่ว่าไรใหญ่ห้างค่ะนะคะขออนุญาตสลับเปลี่ยนเป็นน้องสาวนะคะร้องผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆเอาใจคนที่อกหักมาเที่ยวในวันนี้ด้วยนะคะ บอกเขาไปว่า
ว่ายังไงเอ่ย
อกหักกะซามาถอ
เป็นหยัง
อกหักมันบ่ตายซะบ่มีเหล้ากินนะ
เออ ในวันนี้ใครอกหักมาเที่ยวส่งเสียงดังๆหนึ่งที่ไหนคะ โอ้โห คือสีบ่มีดอกคนอกหักมีแต่คนหน้าตาดีๆชลบุรีมื้อนี้แม่นบ่แม่ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะพิเศษสุดสำหรับคนที่ ผิดหวังในเรื่องของความรักมาเที่ยวในค่ำคืนนี้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ นะคะในค่ำคืนนี้ ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายลา ตอบฉันน้องแน่ก็ได้ ห้องใจน้องหูสึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องพอจะหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บอกคนนี้ ผู้อยู่ตอนนี้สีแชทบอกคือ เก่าแล้ว พิเศษสุดคนอกหักในค่ำคืนนี้ทุกๆท่านก็แล้วกันเด้อ ก็เข้าใจ ก็หูอยู่ว่าเรื่องของเฮามันจบไปแล้ ว บ่ควรแอวบ่ควรทักหายันเขาสิว่าแล้วเจ้าสิผิดกัน จะเป็นหยัง หนอใจมักไปเฮ็ดให้เธอรำคาญ บ่เข้าใจ คือกันว่าสันจะเป็นหยังจังมันหักมา ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้าหูอยู่ว่าบ่อยากเมา เจ้ากับเขาสิมีปัญหายังไง ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลายตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนนี้ ผู้อยู่ว่าตอนนี้สีแชทบอกคือ เก่าแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ ก็เพราะว่า มันยังคิดฮอดเจ้าผู้อยู่ว่าบ่อยากเว้า เจ้ากับเขาสิมีปัญหายังไง ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอโทรหาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บ่คนนี้ ผู้อยู่ว่าตอนนี้บ่ทันเศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลายตอบแชทน้องแน่ก็ได้ ขอให้ใจน้องรู้สึกดีบ่ทันเศร้าหา น้องขอ ก็หาได้บ่ตอนนี้ รับสายน้องได้บอกคนดี หูอยู่ว่าตอนนี้สีแชทบอกคือเก่าแล้วหูอยู่ว่าตอนนี้ สีแชทบอกคือเก่าแล้ว ขอบพระคุณกำลังใจนะคะจากน้องตาตาหวานด้วยนะคะ ขอบคุณพี่กันด้วยนะคะ